เมื่อเรามีกล้องเมื่อเรามีเลนส์แล้ว การที่เราจะถ่ายภาพให้ได้แสงที่มันสวยงามแล้วก็มันพอดีเนี่ยจะถ่ายได้ยังไง ดังนั้นตัวกล้องจึงมีโหมดวัดแสงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยโหมดวัดแสงเนี่ยมีหลักๆอยู่ สาม โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกคือวัดแสงเฉพาะจุดนะครับ จะเป็นรูปจุดตรงกลางแบบนี้ ต่อมาเราเรียกว่าวัดแสงเฉลี่ยหนักกลางนะครับ จะเป็นวงกลมใหญ่ขึ้นมาอีก และสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่าวัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ แต่ว่าโหมดวัดแสงเนี่ยในกล้องแต่ละรุ่นสัญลักษณ์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกแหละ มันจะมี สาม วัดแสงหลักๆ ก็คือเฉพาะจุดเฉลี่ยหนักกลาง แล้วก็เฉลี่ยทั้งภาพครับ แล้ววัดแสงแต่ละแบบเนี่ยมันทำหน้าที่ต่างกันยังไง นะเราเริ่มจากแบบแรกก่อนละกันนะครับ ก็คือวัดแสงเฉพาะจุด มันจะวัดเฉพาะจุดตรงกลางเล็กๆ แค่นี้นะครับ ดังนั้นมันเป็นการวัดแสงที่แม่นยำมากๆนะ เราเอาไว้ใช้ในการถ่ายย้อนแสงเป็นหลักนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่น ผมเอาไอ้ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยไปจ่อบริเวณที่มีความสว่างสูงๆนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้สีขาวนะ ดังนั้นภาพทั้งหมดเนี่ยก็จะยังไงให้ความมืดลง เพราะว่าเราไปวัดแสงบริเวณที่มันสว่าง กล้องจึงคิดว่าบริเวณนี้มันสว่างจึง drop แสงลง นะ ถ้าเราเอาไปบริเวณที่มันมีสีดำมืดๆแบบนี้นะครับ กล้องก็จะคิดว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมี ความมืดอยู่ ดังนั้นจึงดันแสงขึ้นทำให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้นนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น การถ่ายย้อนแสงผมจะถ่ายเป็นใบไม้นะ อันนี้แสงข้างข้างหลังเนี่ยมันจะมีความสว่างมากนะครับ ซึ่ง ถ้าเราถ่ายโดยการใช้วัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ คือเขาเอาทั้งแสงทั้งภาพมาเฉลี่ยกันเนี่ย จะทำให้ได้ภาพที่มันมีความ มืดหน่อยนะ มืดประมาณนี้นะครับ คราวนี้ถ้าผมลองใหม่ล่ะ ผมต้องการที่จะวัดแสงที่ใบไม้ให้มันเป๊ะๆเลยนะ อยากให้แสงของใบไม้เนี่ยมันพอดี ผมลองปรับตรงนี้นะ ไปเป็นเฉพาะจุดเห็นไหมครับ มันจะสว่างขึ้นนะ และมันจะเป็นแสงที่พอดีกับใบไม้ใบนี้เลย ซึ่งมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กับการถ่าย portrait ย้อนแสง ต่อมาคือการวัดแสงเฉลี่ยหนักกลาง เฉลี่ยหนักกลางหมายความว่ายังไงตามคำพูดเลยครับ เฉลี่ยหนักกลาง เฉลี่ยแสงตรงกลางมากกว่าบริเวณที่อื่น ซึ่งโหมดเนี้ยมันจะเหมาะมากกับการถ่ายวัตถุที่อยู่ตรงกลาง หรือว่าคนที่อยู่ตรงกลาง เพราะมันจะเฉลี่ย วัดแสงบริเวณตรงกลางมากกว่าทำให้แสงบริเวณตรงกลางมันจะสมดุลมากขึ้นจะถามว่าวัดแสงเฉลี่ยหนักกลางต่างจากเฉพาะจุดยังไง ต่างกันครับก็คือถ้าเฉพาะจุดคือวัดจุดเล็กๆนะมันจะจำเพาะมากๆครับแต่ถ้าเป็นเฉลี่ยหนักกลางเนี่ยมันจะขยายวงใหญ่ขึ้นมานะบริเวณตรงกลางรูปแบบนี้นะครับ นี่เฉลี่ยภาพผมตรงกลางบริเวณนี้ แต่ถ้าเฉพาะจุดนี่คือนี่นะหน้าผมเนี่ยลำตัวจุดเล็กๆเนี่ยเฉพาะจุด ดังนั้นการวัดแสงเฉลี่ยหนักกลางจะให้แสงที่ยืดหยุ่นมากกว่าเฉพาะจุดนั่นเอง และสุดท้ายก็คือการวัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ จะเป็นโหมดวัดแสงที่กล้องโดยทั่วไปเนี่ยจะตั้ง